สวัสดีค่ะพอจำชาชาแนลค่ะวันนี้เรามาเล่นเกม sakuraschoolsimulator ค่ะวันนี้เรามาทำเด็กน้อยนั่นเองไปเริ่มกันเลย เด็กขับรถเป็น เด็กไม่รู้จะทำใครก็ได้ แต่เด็กต้องทำตามสิ่งนั้น ที่เด็กชอบ และต้องทำสิ่งนั้น โอเคมันไม่ทำอะไร โอเค เจ้าหมาน้อย เด็กเดินช้า เราขึ้นรถกันไหม เว้ยขวางทาง ขวางทางมากเลย หมาลุนมาแล้วเราจะไปกินข้าวที่ไหนบ้าง หมาไม่อุ้มมา เหนื่อยมากเลย จะอุ้มน้อง วันนี้ฉันจะไปอุ้มน้องแหละ น้องอยู่ใช้กระชาม น้องมาใช้กระชามทำไมยะทำไมไม่บอกพี่ ทำไมกับน้องเนี่ยน้องทำไมไม่บอกพี่ว่าจะไปใช้กระชาม มานี่เลย เฮ้าเฮ้า เฮ้ยเจ้าหมาอย่ารบกวนสิเอออันนี้น้องขับรถเองเหรอ เฮ้าเฮ้า ใช่ น้องขับรถเองจ้ะใช่ใช่ รีบแล้วแล้วเจ้าหมา ฮะ อ้าวพาเราแฝงตัว เจ้าอะหมา อุ้มน้องแฉะ โอ้ my god หมาเดินได้ กูปาซา คุยดาเบดาบาโล วันนี้ฉันก็ได้รู้ ว่าฉันอยู่ที่ไหน วันหนึ่งฉันก็อยู่มาตาอีดูป ก็ดูมากาอีเลิฟ เลิฟอยู่มากาอีเชิบ นากาเล เนซาเนซา ฮู ปากาโบ มาซาลาเด หนูไม้ มากูเนน กาส อะไร มีพูดนะโลกนะครับ มีแม่ตัวนี้ที่พ่นไฟมาอย่างฉลาดครับ เราอยู่ที่ไหนสักแห่งนั่นแหละ เหลืออยู่ที่นั่นกัน โอ้ my god คนโอ้โห รถไฟได้ออกไป ตอนนี้เรามาอยู่ที่รถไฟนะคนแล้วก็จะเอาเจ้าหมามานั่นเอง ตอนนี้จะมาอยู่ข้างหลังเอ๊ะ หมา ไม่นะมาทุที่อาจารย์นะ หายตัวที่รักคุณ ได้หายตัว หายตัวหมายความว่าอะไรฉันหาหมา หมา คุณได้ตายไปแล้ว ใช่เหรอ ใช่ครับ คุณไม่ได้ไป แน่นอนครับ ไม่สู้ชีวิต ชีวิตตัวเองโอ้โหไม่สู้หรอก ทำไม ฉันต้องเอาน้องหมามาแล้ว นะ เอาใหม่กองหกคนแล้วต้น เสกหมาออกมา แล้วพูดอะไรเราไฟมันจะอ่อนแล้ว มาสู่ที่ไหนอย่าตามมา มา อืมหนีหมาไม่ทันสู้ หมาก็ต้องมาทำเรานะสิ โกเกโล มาตาเนนากา มาสากิงกิงกาโรเดเดเด ถ้าไม่ได้จะมาแบบนี้หรอก ทางคนประเทศไทยเขาจะไม่เล่นกันมา ฮะเขาจะไม่เล่นกันหรอก เคลื่อนโต๊ะขึ้นได้เนี่ย อีกอย่างนั่นน่ะ หาไปให้สมบัติ แค่จะไม่หนีมา มันก็ไม่ได้สิอะไร แค่จะหนีหมา หมาก็นั่นล่นไป อือหือ โอเคนะทุกคน หมาได้กินมาเร็วมาก เราต้องเซฟตัวหมามาตืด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  เอาหมาเธอจะลงไปไหนเธอไปทางไปแบบ รถไฟมาก็ไม่บอก โอ้ my god ตอนนี้เราขอดูเวลาก่อน เราจะจบคลิปแล้วนะคะ ใครชอบคลิปนี้ค่ะหรือกดไลค์กดดิ่งไม่พลาดคลิปใหม่จากช่อง Namcha Ai Channel ค่ะสำหรับวันนี้ก่อนบ๊ายบายนะทุกคนไว้เจอกันใหม่ข้างหน้านะ ตุ๊ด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 